รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
วันนี้นะฮะโดยจังหวัดสมุทรสาครของเราเนี่ยก็เป็นจังหวัดที่ มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะนะครับโดยเฉพาะสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติในเชิงของทะเลนะครับเรื่องของป่าชายเลนต่างๆเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวทางบกสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆมีเยอะแยะมากมายนะครับ
หลังจากนั้นเห็นบอกว่าจะไปให้อาหารเต่ากันใช่ไหมคะ
ไปให้อาหารเต่ากัน แล้ว
อืม
นอกจากนั้นก็มาเที่ยวอควาเรียมต่อเป็นการ
อ๋อ
พัฒนาศูนย์อควาเรียมเพื่อให้คนได้รู้จักสัตว์น้ำของที่นี่ฮะ
เที่ยวด้วยความมั่นใจไปกับ Funny Trip Holiday การเดินทางทุกโอกาสให้โรมิโอโวยาร์ดดูแลคุณ เลือกสมุนไพรคุณภาพ เลือกขาวละออเภสัช
เคอร์มิน 500 plus ของขาวละออ ขมิ้นชัน เสริมด้วยพริกไทยดำ
วันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่ ทุกท่านนะครับได้กรุณาให้เกียรติชาวจังหวัดสมุทรสาครและพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับซึ่งจังหวัดของเราก็เป็นจังหวัดซึ่ง มีสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่นิยมมากมายนะครับทั้งเรื่องของ ชายทะเลต่างๆเรื่องของอาหารทะเลนะครับเรื่องของวัดวาอารามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่มีอยู่ในพื้นที่เป็นจำนวนมากนะครับก็ขออนุญาตถือโอกาสนี้ต้อนรับนักท่องเที่ยวซึ่งเป็นกลุ่มผู้รักการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์ทุกคันนะครับด้วยความยินดียิ่งนะครับแล้วก็ขอให้ทริปนี้เป็นทริปของความสุขนะครับเป็นทริปของความสนุกสนาน
และตอนนี้นะครับเรามาอยู่กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ท่านมาเป็นประธานในพิธีเปิดการ เดินทางท่องเที่ยวโดยฮาร์เลย์เดวิสันในวันนี้ฮะท่านครับในเส้นทางสองสมุทรแบบนี้มีความเชื่อมโยงแบบนี้ท่านรู้สึกยังไงครับในฐานะเจ้าบ้านฮะ
ก่อนอื่นเนี่ยต้องขออนุญาตขอบคุณนะฮะทางกลุ่มผู้รักการขับขี่มอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์นะครับแล้วก็ในส่วนของสำนักงานการท่องเที่ยวสมุทร สงครามนะครับแล้วก็ในส่วนของท่านดร.แสงชัยนะครับประธานมูลนิธินะครับที่ ท่านได้ ร่วมกันจัดงานนะครับโดยเฉพาะเรื่องกิจกรรมการเดิน ทางท่องเที่ยวสองสมุทรนะครับด้วยการขับขี่มอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์นะครับก็วันนี้นะฮะโดยจังหวัดสมุทรสาครของเราเนี่ยก็เป็นจังหวัดที่ มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะนะครับโดยเฉพาะสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติในเชิงของทะเลนะครับเรื่องของป่าชายเลนต่างๆเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวทางบกสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆมีเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ขออนุญาต เรียนเชิญแล้วก็ประชาสัมพันธ์นะครับแล้ววันนี้กลุ่มฮาร์เลย์ก็ต้องขออนุญาตว่าให้ ขอให้ทุกท่านได้เดินทางด้วยความสวัสดิภาพนะครับแล้วก็มีความสุขความสนุกในการเดินทางท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครของเราด้วยนะครับ
ใน5 มัสครับท่านผอ.การท่องเที่ยวนะครับ
ก็เชิญชวนนะครับมาเที่ยวที่สมุทรสาครนะครับมีสิ่งที่ท่านจะได้เจอกับ เปิดประสบการณ์ท่านเองอย่างท่านผู้ว่าได้บอกเลยฮะมีแหล่งท่องเที่ยวที่มากมายนะครับต้องมาเองต้องมาดูต้องมาเห็นต้องมาจับจ่ายใช้สอยนะครับเชิญเลยครับมาเที่ยวที่สมุทรสาครนะครับสุขทันทีที่เที่ยวสมุทรสาครครับ
ขอบคุณทุกคณะนะฮะที่จัดเนี่ยมีรายการดีๆอย่างนี้นะครับหนึ่งก็คือพวกเพื่อสุขภาพนะครับสองก็เพื่อ สุขภาพจิตด้วย
ครับ
ผมหวังอย่างยิ่งว่าสมุทรสาครเนี่ยนะเป็นสิ่งที่พวกเราเนี่ยนะฮะอาจจะหลายท่านทีเดียวไม่เคยเที่ยวไม่เคยหมดนะฮะสำหรับผมเองอยู่ที่นี่40 กว่าปีก็ยังเที่ยวไม่หมดเลยนะฮะก็จึงอยากจะขอเชิญชวนนะฮะยิ่งเฉพาะผู้ว่าจังหวัดสมุทรสาครท่านใหม่นี้เนี่ยนะฮะเป็นบุคคลที่เรียกว่าเนี่ยนะให้ ถึงไหนถึงกันแล้วก็ให้การช่วยเหลือสนับสนุนทุกโครงการนะฮะยิ่งเฉพาะเนี่ยศาลเจ้าพระหยกเขานะเนี่ยแล้วเราเพิ่งโอเพนนิ่งมาเนี่ยประมาณ 3-4 เดือนก็เป็น หนึ่งในการท่องเที่ยวของเราเพราะฉะนั้นผมรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็วันนี้มีมาร่วมเห็นกิจการอย่างนี้เป็นเรื่องที่น่าจะ ชมเชยผู้จัดนะฮะทางผอ.แล้วก็ทางนายกททท.ทั้งหลายหวังอย่างยิ่งว่ามีโอกาสแล้วก็มีหลายๆครั้งที่จะต้อนรับพวกเราทุกท่านนะครับขอสวัสดีครับ
เราเคลื่อนขบวนมาถึงบริเวณนี้ค่ะ ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำสมุทรสาครนะคะ พี่ๆก็มีกิจกรรมให้ได้ทำกันที่นี่ด้วยนั่นก็คือการปล่อยปูเหรอพี่กบ
ปล่อยปู 16,000 ตัวครับ
โอ้โห
เป็นลูกปูตัวน้อยๆ เพื่ออนุบาลก่อนแล้วมันจะโตขึ้นฮะ
ค่ะ ค่ะหลังจากนั้นเห็นบอกว่าจะไปให้อาหารเต่ากันใช่ไหมคะ
ไปให้อาหารเต่ากัน แล้ว
อืม
นอกจากนั้นก็มาเที่ยวอควาเรียมต่อเป็นการ
อ๋อ
พัฒนาศูนย์อควาเรียมเพื่อให้คนได้รู้จักสัตว์น้ำของที่นี่ฮะ
เอาจริงๆนัทเองก็ไม่รู้นะว่ามีที่ที่จะต้องมาหาความรู้ที่แบบนี้อยู่ที่นี่ด้วยที่สมุทรสาครใกล้ๆกรุงเทพแค่นี้เอง
ใกล้ๆกรุงเทพเองแล้วเข้ามาลึกพอสมควรเลยนะ
อืม
แต่ตอนนี้ใครที่ดูรายการของเราเนี่ยรู้แล้วว่ามีที่นี่
อืม
มาเที่ยวกันนะ
ใช่ค่ะงั้นเดี๋ยวไปดูพี่ๆเขากำลังทำกิจกรรมกันอยู่ไปเลยไป เข้ามาด้านในที่ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำแล้วนะคะแอร์เย็นฉ่ำมากๆค่ะที่นี่เปิดให้บริการเข้าชมฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะแล้วเปิดให้บริการทุกวันไม่เว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะแต่ว่าก็จะมีวันหยุดนะคะในช่วงวันพุธพฤหัสบดีที่3ของทุกเดือนนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในว่าเขามีปลาอะไรบ้างค่ะ โอ้ได้ยินเสียงเขากำลังให้อาหารปลากันอยู่นะคะงั้นเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะนะคะบริเวณอุโมงค์ปลานะคะกำลังโชว์ให้อาหารปลาอยู่เลยค่ะ โอ้โห
ทุกตัวอร่อยเหมือนกันอร่อยนะคะ อร่อยทุกตัวค่ะ แล้วแต่คนชอบนะคะ แล้วก็มีปลาตะคองเหลืองนะคะ ตะคองเหลืองจะเป็นตัวลายๆขีดๆนะคะลายๆบ้างๆนะคะ สีเหลืองๆนะคะ
ตัวนี้ใหญ่ๆนี่ตัวอะไรปลาอะไร
แต่จะมีทั้งปลาสวยงามแล้วก็ปลาเศรษฐกิจนะคะ
ก็จะมีการแบ่งโซนจัดแสดงนะคะแล้วเท่าที่ได้ยินมาที่นี่เนี่ยนะคะก็จะเน้นปลาที่เป็นปลาเศรษฐกิจนั่นเองค่ะปลาหายากจะถือว่าน้อยนะคะก็จะเป็นปลาที่อยู่ในทะเลอ่าวไทยของเรานี่แหละค่ะ
และตอนนี้นะครับเราอยู่ในศูนย์อนุบาลสัตว์น้ำนะครับหรืออควาเรียมของสมุทรสาครนะฮะแล้วเรามาเจอน้องๆจิตอาสาจากเซนต์โยเซฟคอนแวนต์
ใช่ค่ะ
มาจากที่ไหนกันลูก
มาจากโรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนเวนต์ค่ะ ตรงสีลมค่ะ
เห็นบอกว่ามาบำเพ็ญประโยชน์กันในวันนี้ทำอะไรบ้าง
ก็มีเพื่อนๆค่ะ ไปให้อาหารสัตว์ทะเลค่ะ แล้วก็พวกหนูมาช่วย อำนวยความสะดวกให้พี่ๆที่มาให้อาหารเต่าค่ะ
นะแล้วจุดตรงนี้เป็นการให้อาหารเต่านะครับใครที่มาอควาเรียมอย่าลืมมาด้านหลังนะครับมีจุดให้อาหารเต่าและมีของที่ให้อาหารเต่าอย่างเช่นผักและปลาตัวน้อยด้วยนะครับ
ตอนนี้นะคะจากที่เราอยู่ฝั่งมหาชัยนะคะกำลังรอจะขึ้นเรือค่ะเพื่อข้ามฟากไปยังท่าเรือท่าฉลอมฝั่งนู้นนะคะก็จะไปชมค่ะว่าฝั่งนู้นนะที่ท่าฉลอมค่ะเห็นบอกว่ามี street art มีร้านมีคาเฟ่สวยๆนะคะเยอะเลยเดี๋ยวจะข้ามไปชมฝั่งนู้นกันค่ะ
และตรงฝั่งนี้นะครับเป็นฝั่งมหาชัยครับและฝั่งตรงข้ามกันก็คือท่าฉลอมครับ ท่าฉลอมบริเวณแถบนี้คือแม่น้ำท่าจีนนะครับคำว่าท่าก็คือที่จอดเรือจีนหมายถึงคนจีนครับในช่วง 2448 ตรงจุดนี้ได้ประกาศเป็นเขตเทศบาลแห่งแรกของประเทศไทยด้วยครับที่ฝั่งท่าฉลอมดังนั้นคนจีนที่อยู่บริเวณแถบนั้นจึงมีการปรับเปลี่ยนครับจากจีนอพยพก็เป็นจีนที่มีพื้นถิ่นและมีที่อยู่อาศัยกันครับ
เอาแล้ว ไม่ไปเหรอ ท่าฉลอมกับมหาชัยจะคิดทำไมว่าไกล
จะคิดทำไมว่าไกล
ซ่อนความรักไว้ดีกว่า ค่าเรือข้ามฟากเมื่อสักครู่ค่าโดยสาร3 บาทต่อคน
3 บาทต่อคนครับต่อ1 เที่ยวนะแล้วสามารถที่จะเอามอเตอร์ไซค์ลงมาได้ด้วย
ถูกมากนะ ค่ะ
นะก็
คือนอกจากจะโดยสารคนแล้วโดยสารรถมอเตอร์ไซค์
ผมว่าเสน่ห์แบบนี้เนี่ยต่อไปมันจะไม่หลงเหลือแล้วเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ข้าม
ทำสะพานหมดเนาะ
ทำสะพานข้ามปุ๊บตรงนี้หายไปทันทีเลยฮะ
ใช่
เมื่อก่อนเนี้ยชุมชนคนจีนเนี่ยเขาอพยพมาทางลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา
อ๋อแม่น้ำท่าจีน
ถูกคำว่าท่าจีนไง
เออ ค่ะ
ท่าจีนก็คือคนจีนมาอยู่ที่นี่กันแล้วก็มีท่าที่เป็นท่าเรือนะครับแล้วก็จีนก็คือคนจีนพอเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็อาศัยฝั่งนู้นเลย
อ๋อ อืม
เป็นที่ในการรับเรือจอดเรือ
อืม
แล้วก็ทำเรื่องของการประมงถ้าเราจะสังเกตว่าตึกรามอาคารบ้านช่องฝั่งนู้นเนี่ยจะเป็นไม้เป็นหมู่บ้านเก่าๆทรงยังคงเอกลักษณ์แบบนั้นไว้เลย
อืม อืม
นะครับแต่ถ้าเป็นฝั่งนี้เนี่ยเริ่มเป็นตึกรามบ้านช่องที่เป็นแบบตลาดทันสมัยแล้ว
ค่ะมาถึงแล้วค่ะนะคะที่ท่าฉลอมที่นี่เขาบอกว่าเป็นชุมชนต้นแบบด้วยนะ
ฮะต้นแบบแบบว่ายังไงอะได้คุณธรรมดีเด่น
ค่ะ ใช่
ใช่ไหม
ค่ะก็คงยังคงอนุรักษ์พื้นที่ที่เป็นชุมชนวิถีชีวิตชุมชนเก่าแก่ไหม
อืมใช่เขาบอกว่าเป็นสุดยอดชุมชนต้นแบบนะ
อืม ค่ะ
เที่ยวชุมชนยนต์วิถีไทย
อืม
นะฮะข้างในเนี่ยพี่นัทเวลาเราเดินทางมาเที่ยวที่นี่นะ
ค่ะ
ก็จะมีการพาหนะที่สำคัญของนักท่องเที่ยวคือสำล้อ
อืม
ทำไมสำล้อก็สองแถวอะ
ค่ะ เขาบอกว่าทริปนี้ที่เรามากับพี่ๆที่ขับขี่ฮาร์เลย์เดวิสันมาเนี่ยมาที่นี่เขาบอกครบนะมาสองล้อปุ๊บนั่งเรือ
ครับ
ใช่ไหมคะแล้วก็เดี๋ยวจะไปสามล้อต่อด้วย
ใช่ก็เหลือราง
ค่ะ อ่า
ซึ่งรางเนี่ยเราไม่ได้นั่งแต่ว่าเราจะไปดูรางรถไฟซึ่งเป็นใกล้ๆกับตลาดล้มหุบนะตรงเนี้ย
ค่ะ
แล้วนี่ไง
นี่ไงคะ
ใช่ไหม
ที่เราบอกว่าขึ้นจากเรือมาแล้วก็ต่อด้วยรถที่เป็นสามล้อถีบนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วก็เป็นเสน่ห์ของที่นี่เลยนะใครมาที่ชุมชนตรงนี้เนี่ยต้องได้นั่งสำล้อถีบถึงจะมีความสุขเลย
อ่าอุ้ยเราไม่ได้เห็นแบบนี้มานานมากแล้วนะที่นี่ยังคงวิถีชีวิตที่มีสามล้อถีบเอาไว้เลยอะค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเต็มที่เลยครับ
น่ารักมากๆเราไปคันไหนดีอะ
เราไปคันนี้เลยไหม
คันนี้เลยนะ
และตอนนี้นะครับเราอยู่กับนายกสมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวไทยครับหรือสทททครับสวัสดีครับดร.สุเทพครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้การมาเที่ยวที่ท่าฉลอมครับมันมีความเชื่อมโยงอย่างไรกับการท่องเที่ยวอื่นๆได้บ้างฮะ
คือต้องบอกว่า ครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นการทำรายการเส้นทางท่องเที่ยวใหม่ๆนะครับ กับท่องเที่ยวสองสมุทรนะครับ
ครับ
โดยที่เราก็นำนักท่องเที่ยวนะครับ ในส่วนของผู้ขับขี่ทีมของฮาร์เลย์
ฮะ
มาเที่ยวเส้นทางใหม่ๆ ที่ทางสมาคมและสมาชิกของสมาคมนะครับได้ช่วยกันออกแบบในการท่องเที่ยวของเมืองสองสมุทรร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยสามารถมาทางรถไฟก็ได้นะครับ แล้วก็นั่งเรือข้ามมาแล้วก็ยังมีรถสองสามล้อนะครับ พาชมเมืองท่าฉลอมด้วยครับ ยังมีอีกหลาย ๆ เส้นทางด้วยครับผม
เท่ากับว่าตอนนี้เราสามารถผนวกได้ทั้งหมดทั้งล้อรางเรือ
เรือได้หมดเลยครับ
นะครับรวมถึงภาคีการท่องเที่ยวต่างๆของเราเนี่ยก็ร่วมกันมาทำให้ท่าฉลอมมีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ น่าเที่ยวมากครับ ถ้าเกิดคนไหนยังไม่เคยมา และอย่างสมาชิกของสมาคมนะครับ สามารถที่จะมาร่วมออกแบบแล้วทำเส้นทางใหม่ๆอย่างเงี้ยครับ เส้นทางเที่ยวไม่ไกลกรุงเกินไปด้วยแล้วก็มีเส้นทางใหม่ๆ
ครับ
มาอัปเดตกันครับ มีหลายหลายสถานท่องเที่ยวรวมถึงร้านอาหารใหม่ๆ ร้านคาเฟ่ดีๆ
ครับ
ที่น่าจูงใจมากเลยครับ
ในนามนายกสมาคมครับขอเชิญชวนสมาชิกและผู้ที่สนใจครับมาเที่ยวที่นี่แล้ววางแผนร่วมกันหน่อยครับ
ครับผมก็ในนามของสมาคมส่งเสริมท่องเที่ยวไทยนะครับ อยากให้ สมาชิกหรือนักท่องเที่ยวนะครับ ไม่ว่าจะนักท่องเที่ยวที่เป็นหมู่คณะ หรือจะเป็นลักษณะเหมือนการจอยทัวร์ไปนะครับ ติดต่อกับสมาชิกของสมาคม โดยที่สมาชิกสมาคมก็จะมีการออกแบบเส้นทางใหม่ๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็จัดทริปกันมา หรือบางคนอาจจะมาเองก็ได้ไม่ติดอะไรครับว่าแหล่งท่องเที่ยวที่นี่ยังมีอะไรที่น่าสนใจอีกหลายช่องทางครับผม
ครับผมวันนี้ขอบคุณท่านนายกมากๆครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
Funny Trip Holiday เนี่ยนะฮะโปรโมชั่นแพ็คคู่ไปเที่ยวยุโรปนี่บอกได้เลยว่าลดได้จนถึง 50% ส่วนโปรโมชั่นเอาใจน้องหนูปิดเทอมคุณพ่อคุณแม่จ่ายเต็มน้องๆ ฟรีค่าทัวร์ไปเลยครับผมบอกได้เลยว่าราคานี้รายการนี้รวมเบ็ดเสร็จหมดทุกอย่าง สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Top of Thai นะครับ ผมไกด์กรธนากรบุตรศรี CEO Funny Trip Holiday นะครับผมวันนี้ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ Product ของรายการท่องเที่ยวนะครับ ไม่ได้พาไปเที่ยวไทยนะ แต่เป็นการพาไปเที่ยว ต่างประเทศนะครับมีทั้งหมดด้วยกัน 16 รายการทัวร์ไม่ว่าจะเป็นยุโรปเหนือยุโรปตะวันออกยุโรปตะวันตกยุโรปใต้ไม่ว่าจะเป็นอิตาลีสวิสฝรั่งเศสแกรนด์อิตาลีแกรนด์สวิสเยอรมันออสเตรียเช็กสโลวักฮังการีทางโซนยุโรปเนี่ยก็จะเป็นแถบสแกนดิเนเวียฟินแลนด์สวีเดนนอร์เวย์เดนมาร์กแล้วก็ไอซ์แลนด์นะครับแสงเหนือลอฟฟูเทนนอร์เวย์แสงเหนือฟินแลนด์และก็ยังมีอีก4รายการทัวร์ที่เป็นเส้นทาง unseen นะครับผมบอกได้เลยว่าหลายๆคนเนี่ยนะฮะเดินทางไปต่างประเทศมาเยอะแล้วเนี่ยผมบอกได้เลยว่าแน่ๆเลยนะครับปารีสกรุงโรมแฟรงก์เฟิร์ตซูริกมิวนิกถูกต้องไหมครับ ท่านเคยได้ยินเมืองอองเฟอร์ไหมฮะ เมืองโดวิลไหมครับ เมืองลาล็อกกาชักนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยผมบอกได้ว่า4รายการนี้เนี่ย ถ้าเป็นภาษาอังกฤษต้องเรียกว่า the must เลยนะครับผมที่ทุกคนจะต้องเดินทางไปนะครับเพราะเป็น4รายการ unseen ที่ หลายๆคน ผมกล้าพูดได้เลยว่า ยังไม่มีใครเคยเดินทางแน่นอนอันดับแรกเลยเนี่ยนะฮะรายการฝรั่งเศสสวิตเซอร์แลนด์ของเราเนี่ยจัด11วัน8คืน เยอรมันออสเตรียเช็กสโลวักฮังการี5ประเทศด้วยกันเราจัด11วัน8คืนนะครับท่านผู้ชม แกรนด์สวิตเซอร์แลนด์11วัน8คืนนะฮะโรงแรมระดับ 4-5 ดาว ซึ่งนักท่องเที่ยวในหลายๆคนเนี่ยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเมื่อเดินทางจากประเทศไทย10กว่าชั่วโมงแล้วเดินทางไปถึงยุโรปเนี่ยนะครับล้างหน้าล้างตากันที่สนามบินนะครับ เราไม่ทำครับไปถึงปุ๊บสบายๆชิลๆออกจากสนามบินเข้าโรงแรมที่พักพักผ่อนก่อนเลยบอกได้เลยว่าราคานี้รายการนี้รวมเบ็ดเสร็จหมดทุกอย่าง แม้กระทั่งทริปรถทริปไกด์สารพัดทริปทุกอย่างเลยพักโรงแรมระดับ 4-5 ดาวไม่ต่ำกว่า4ดาวแน่นอน สายการบินอันดับ1ของโลกแต่ที่บอกว่าคุ้มคือ โปรโมชั่น 50% แพ็คคู่คนที่1จ่ายเต็มคนที่2ลดไปเลย 50% อีกแคมเปญหนึ่งเนี่ยโปรโมชั่นสำหรับปิดเทอมนักเรียนหนูๆน้องๆทั้งหลายนะครับผมฟรีไปเลยครับค่าทัวร์คุณพ่อคุณแม่จ่ายเต็มคุณลูกฟรีค่าทัวร์ไปเลยครับผมสนใจ ทักมาจองมาได้เลยนะครับ
และเป็นประจำเช่นเคยนะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะเที่ยวกับเราแบบนี้ ไปเจอประสบการณ์ร่วมกันแบบนี้ Top of Thai ของเรามีเส้นทางการท่องเที่ยวให้ท่านเลือกทุกเดือนเลยครับ ท่านสามารถติดตามรับชมข่าวสารของเรานะครับ ทาง YouTube Facebook และรวมถึง Line นะครับ Top of Thai เพียงเท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดข่าวสารของเรา และสามารถติดต่อกับทีมงานของเราได้อย่างใกล้ชิดครับ